เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33 มาพูดถึงควันหลงเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้3-1นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นผลการแข่งขันที่ค่อนข้างจะเกินความเขาเรียกว่าค่อนข้างจะคาดหมายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าฟอร์มของทั้ง2ทีมนี่ต้องบอกว่าณเวลานี้สวนทางกันเหลือเกินนะครับแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในระยะหลังๆนะระยะก่อนหน้านั้นตั้งแต่เข้าสู่ศักราชใหม่เนี่ยจะสามารถเก็บผลงานแข่งขันชนะคู่แข่งมาอย่างต่อเนื่องก็ตามแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์นะครับจากฟอร์มการเล่นตลอด 90 นาทีก็ต้องบอกว่าชัยชนะที่ได้มานั้นมาจากการเล่นที่ค่อนข้างจะไม่ใช่ความเป็นตัวตนของยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้นะครับโดยที่เอริค เทน ฮากเนี่ยเลือกที่จะเล่นในรูปแบบที่ต้องบอกว่าเป็นการเล่นเกมรับรอสวนกลับนะครับแม้ว่าจะเจอทีมที่เล็กกว่าก็ตามแต่การเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็ต้องบอกว่าการเล่นแผนแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยงมากๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำก็คือการกดคู่แข่งนะครับแล้วก็ใช้โอกาสยิงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะได้ประตูคืนประตูกลับคืนมานั่นเองจนกระทั่งพวกเขาก็ทำแบบนี้แม้ว่าจะโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำไปก่อน1สกอร์ก็ตามแต่นะครับแต่พวกเขาก็ใช้จังหวะหาโอกาสทำประตูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็ได้มาได้3ประตูนะครับโดยได้2ประตูแรกเนี่ยจากทางด้านของฟิลโฟเดนนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าประตูตีเสมอนี่ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวแล้วก็ประตูที่3นะครับผมก็เป็นการยิงของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวนะครับอยู่ที่ประตูที่3เนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามีนักเตะรายหนึ่งนะครับผมที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดแย่นะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เป็นคนที่ทำให้ทีมเสียประตูที่3นั่นเองจะเป็นใครไปไม่ได้นั่นครับก็คือทางด้านของโซฟิยันอัมราบัตนะครับมิดฟิลด์ตัวยืมจากฟิออเรนติน่านะครับที่ต้องบอกว่าแฟนฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษเนี่ยใช้คำว่าเป็นนักเตะที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขายขี้หน้าเลยก็ว่าได้นะครับโดยที่เขาได้รับการลงสนามนะครับเป็นตัวสำรองโดยลงมาแทนที่ของคอบบี้ไมนูแต่พอทว่านับตั้งแต่ลงสนามเป็นต้นมานะครับแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เสียสมดุลกันเลยทีเดียวนะครับและสุดท้ายตัวของเขาเองโดนทางด้านของโรดี้แย่งบอลไปแบบง่ายๆนะครับในช่วงท้ายเกมก่อนที่โรดี้จะจ่ายให้กับเฮิร์ตฮาแลนด์นะครับยิงประตูปิดกล่องในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโดยที่นักเตะวัย27 ปีรายนี้นะครับลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องจ่ายค่ายืมตัวสูงถึง 8.5 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดอีก 21.4 ล้านปอนด์นะครับแต่ถ้าว่าผลงานในสนามนี่ต้องบอกว่านับตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยไม่สามารถทำผลงานได้ดีเลยนะครับแม้แต่เกมเดียวนะครับจนกระทั่งแฟนฟุตบอลนี่ได้มีการคอมเมนต์ไว้ต่างๆนานาอาทิเช่น อัมราบัตควรย้ายออกจากทีมของผมไปตั้งแต่ตอนนี้เลย เขามีฝีเท้าระดับคอนเฟอเรนซ์หรือก็คือระดับทีมนอกลีกนั่นเองนะครับ ยกเลิกสัญญายืมอัมราบัตเดี๋ยวนี้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งถึงตอนนี้อัมราบัตคือการเซ็นสัญญาที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่พ้นยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็เป็นได้ นี่คือส่วนหนึ่งของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ออกมาโจมตีทางด้านของโซฟิยานอัมราบัตนะครับโอ้โหพอพูดถึงอัมราบัตนี่ก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับในช่วงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวตัวผมคนหนึ่งนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับการยืมตัวในครั้งนี้เนื่องจากว่านักเตะคนนี้ค่อนข้างจะไม่มีประสิทธิภาพนะครับนับตั้งแต่เล่นกับฟิออเรนติน่าแต่ทว่าเอริค เทน ฮากเนี่ยโอ้โหก็ตื้อบอร์ดบริหารมากๆนะครับเพื่อที่จะดึงตัวเข้ามาสู่ทีมและสุดท้ายนักเตะก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดแย่จุดนี้ก็ต้องใช้คำว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์นอกจากตัวของนักเตะแล้วก็ต้องวิจารณ์ทางด้านของเอริค เทน ฮากอีกด้วยนะครับผมนี่คือส่วนหนึ่งของความพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดนแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแต่ทว่าเราก็พูดได้แบบเต็มปากเต็มคำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถสู้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยในยุคของเอริค เทน ฮากคุมทีมครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toon united กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ